เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตอย่างที่คาดไม่ถึงเลยละค่ะ เพราะเมื่อดาวพฤหัสดาวแห่งคู่มาอยู่ในภพนี้มีเกณฑ์แต่งงานแล้วรวย มีเกณฑ์ได้รับเรื่องของสินทรัพย์ก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ได้รับเรื่องของสินสอดก้อนใหญ่ก็ได้ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะจับงานร่วมกับคู่แล้วเกิดเป็นการเงินก้อนใหญ่เข้ามา ในช่วงรอบระยะตั้งแต่ สอง ตุลาคมไปจนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมเลย เพราะฉะนั้นการเงินของท่านจะโดดเด่นมากๆ ใครรอคอยเรื่องของการงานที่จะทำให้เริ่มทำตั้งแต่ช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายทับลัคนาของท่าน ใครรอเรื่องของการแต่งงานปีนี้ทั้งปีแต่งได้เลยค่ะ ก็เป็นช่วงที่ดวงดาวส่งเสริมเอื้อหนุนเอื้ออำนวยให้ชาวลัคนาราศีมิถุนประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ และพอ ยี่สิบสาม ธันวาคม ดาวพฤหัสจะยกมาทับลัคนาอีกรอบหนึ่งถอยหลังมาลักษณะแบบนี้ แต่ยังคงได้ตำแหน่งที่ดี เพราะนั้นการงานต่างๆก็มีเกณฑ์ได้เคลียร์งานเก่าสะสาง